เมื่อวานนี้ค่ะกองกำลังเจ้าหน้าที่ในสังกัดตำรวจสอบสวนกลางนะคะก็มีการเข้าไปตรวจค้นค่ะในการบุกค้นบ้านกลุ่มผู้มีอิทธิพลแล้วก็นักการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดสงขลานะคะโดยพบว่าหนึ่งในเป้าหมายก็มีบ้านของนายไพรพัฒโนนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ด้วยนะคะโดยวันนี้ค่ะกำลังเจ้าหน้าที่ในสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทั้งจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการนะคะตำรวจกองปราบค่ะตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ตำรวจทางหลวงในจังหวัดสงขลานำหมายค้นของศาลจังหวัดสงขลาเข้าตรวจค้นบ้านพักของนายไพรพัฒโนนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่และอดีตสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะอยู่ย่านสถานีขนส่งหาดใหญ่เขตเทศบาลนครหาดใหญ่เป็นหนึ่งในห้าเป้าหมายนะคะที่เจ้าหน้าที่ได้ปูพรมไปตรวจค้นบ้านพักของผู้มีอิทธิพลและนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดสงขลาค่ะโดยจากการตรวจค้นบ้านนายไพรนะคะ ได้ให้ความร่วมมือต่อเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีค่ะก่อนจะยึดอาวุธปืนพกสั้นจำนวนห้ากระบอกไปทำการตรวจสอบว่าเคยนำไปใช้หรือว่าเกี่ยวข้องกับคดีใดหรือไม่นะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องค่ะอย่างไรก็ตามการเข้าตรวจค้นบ้านพักของนายไพรในครั้งนี้นะคะก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีความทางการเมืองหรือเกี่ยวกับการบริหารงานภายในเทศบาลนครหาดใหญ่แต่อย่างใดค่ะ